โรงเรียนท่าอิฐศึกษา สถาบันแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม เรามุ่งพัฒนาผู้เรียนบนพื้นฐานของหลักศาสนาอิสลาม
ذكرى لا تنسى صلوا عليه يا الله.
โรงเรียนท่าอิฐศึกษาจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น ทั้งวิชาสามัญและศาสนาควบคู่การลงมือปฏิบัติจริง
يا الله
เพื่อหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ มีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม
تحزن يا صديق فالله ثالثنا.
และสำหรับผู้ปกครองที่เล็งเห็นถึงความสำคัญทางด้านภาษา
What is this? What shape is this? What color is this? What shape is this?
เรามีโปรแกรม MLP ห้องเรียนพิเศษด้านภาษาสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา เรียนรู้ถึง 4 ภาษา เน้นทักษะการสื่อสารจริง วิทย์คณิตสอนเป็นภาษาอังกฤษ ศาสนาเสริมด้วยภาษาอาหรับ
Assalamualaikum.
ด้วยการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างแท้จริง โรงเรียนท่าอิฐศึกษาเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ทั้งโปรแกรมปกติและโปรแกรม MLP ด่วนรับจำนวนจำกัดครับ
Kalau rasa gembira tapak tangan. Kalau rasa gembira tapak tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira tapak tangan.